ขอคารวะกัปตันทีมของเราครับ ขอคารวะ โอ้โห เมื่อวาน เล่นได้สุดยอดจริงๆครับ ฟานไดและโกนาเต้เซนเตอร์ฮาฟ สุดยอด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่อง เอซีมิลานเฝ้าบ้านซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลผู้ห่างกัน ต้องยอมรับกันตรงๆเลยครับว่าเกมนี้ครับ เราโดนนำไวตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ย โดนตั้งแต่นาทีที่สองที่สามอย่างนี้ไม่ใช่แพ้อีกอะ เออคราวเนี้ย โดนล้อไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเพราะว่าเพิ่งไปคาบ้านมาฟอเรสต์วันนี้ไปที่ทำงานยังล้อผมกันอยู่เลยก็คือผมหยุดไปสองวันครับจันทร์กลางคารเพราะลาไปทำธุระกลับไปยังล้อผมเลยคาบ้านคาบ้านพี่เฮ้ย และที่ชนะเอซีมิลานมาเมื่อคืนน่ะไม่คิดกันมั่งเลยเหรอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทีมนั้นน่ะ ลิเวอร์พูลครับงัดฟอร์มสุดยอดพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลัง ศูนย์หนึ่ง กลับมาชนะ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับที่ซานซิโร่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับเช้าวันพุธนะ เราก็ต้องยอมรับกันจริงๆเลยครับว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นี่น่าจะเป็นคู่หูของฟานไดที่สมน้ำสมเนื้อและเหมาะสมมากที่สุดครับเพราะเมื่อวานนี้ทำประตูได้แถม โมราต้าขยับไม่ออกเลยจ้ะเจอโกนาเต้เข้าไปจ้ะปีกสองข้างก็หวานเจี๊ยบสำหรับโกนาเต้ครับเกมรับของหงแดงนั้นเหนียวแน่นจริงๆครับสิบห้านาทีแรกอย่าเพิ่งไปนับครับเพราะเรายังตั้งตัวไม่ติดรู้สึกว่าเหมือนมึนมากับแมตช์ฟอเรสต์พอเชื่อมต่อจากแมตช์นี้มาโอ้โหสิบห้านาทีแรกส่งบอลกันอะไรวะงงไปหมดเจอเขากดอยู่ข้างเดียวแต่พอผ่านสิบห้านาทีแรกไป ผมเนี่ยผมมั่นใจเลยผมตื่นมายอมรับตรงๆเลยว่า เอซีมิลานยิงนำไปแล้วโอ้โหยิงไวเหลือเกินสลึมสลือสงวสงเงียตื่นมาปั๊บนาทีที่หกที่เจ็ดเฮ้ยทำไมเราเล่นสู้เขาไม่ได้เลยวะต่อบอลกันไม่ได้เรื่องเลยวะแต่พอผ่านสิบห้านาทีไปปุ๊บโอ้โหเกมมันเป็นของเราโดยแท้ครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแถมกองกลางของเขาเนี่ยไม่สามารถต่อบอลขึ้นมาแดนสองและแดนสามของเราได้เลยครับเราตัดได้ตั้งแต่แดนกลางสนามเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนัดนี้ จุดเด่นของโกนาเต้ก็อย่างที่เราทราบกันครับตั้งแต่เจอเก้นครอปคุณแล้ว ลูก set piece ครับมันเป็นอะไรที่เป็นเครื่องหมายการค้าของสตาร์ฝรั่งเศสรายนี้ครับหรือว่ารูปแบบการเล่นนั่นแหละมันเอื้อผลประโยชน์ให้กับสองเซนเตอร์แบ็กของเราสุดยอดจริงๆครับมงได้คนละหนึ่งประตูทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เรานำอยู่หนึ่งประตูต่อสองครับและส่วนตัวผมอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าเราชนะแน่นอนเพราะเราคุมเกมไว้ได้หมด หลังจากผ่านสิบห้านาทีแรกไปครับ สองคนนี้ครับ คนบรรยายในทีวี เขาพูดเลยว่าฟอร์มเทพมาก คู่นี้วันนี้ฟอร์มเทพมากครับสุดยอดจริงๆ ลบล้างความผิดพลาดจากนัดที่แล้วครับ ที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านมา สามารถแก้ตัวได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ในนัดที่แล้วเราแพ้ฟอเรสต์ก็เพราะว่า แบ็กสองข้างของเราบุกเต็มที่ครับ แต่ว่าเมื่อโดนสวนกลับมาลงไม่ทันครับ โอดอยเลี้ยงหลบใครไปไม่รู้จังหวะสุดท้ายยิงซะคมเหลือเกิน นัดนี้ก็เหมือนกันครับแบ็กซ้ายของเราครับซิมิการ์ที่ลงมาแทนโรเบอร์สัน โอ้ขึ้นไปทำไมอะ เกินขึ้นสนามขึ้นขึ้นไปหม่งแย่งกับเขาพอหม่งแย่งกับเขาปุ๊บเป็นไงหวานเจี๊ยบ เขาหลุดมาเลย และภูลิสิตก็ยิงคมซะเหลือเกิน โอ้โห ซิมิการ์พลาดเต็มๆลูกนี้ครับพลาดเต็มๆและผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับว่าเฮ้ยเราโดนนำไปแล้วสล็อตเนี่ยจะมีวิธีปลุกใจลูกทีมยังไง ให้กลับมาสามารถยิงตีเสมอ และแซงนำได้เหมือนในยุคเจอร์เก้นคล็อปที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำ ทำได้ครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่า บุกมุทะลุดุดัน คือเราอาจจะชินกับคล็อปที่เฮฟวี่เมทัลบุกกระหน่ำโจมตีเข้าไป ให้มันยุบให้มันพลาด ในยุคของสล็อตเขาไปเรื่อยๆ มาเลียงเลียงนกบินเฉียงไปทางประตูคู่แข่งครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับเราลืมยุคคล็อปไปได้เลย เพราะนี่คนละคนและคนละสไตล์กัน เราจะเราจะหวังเห็นบอลที่ บุกแหลกแล้วแหกค่ายอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันไม่ใช่ฮะมันคนละคนกัน ตอนนี้สล็อตเข้ามาในแบบของเขาคือแบบเนิบๆแบบเน้น เน้นแบบว่าเจาะเข้าได้ก็เข้าไปทำถ้าเจาะไม่ได้ก็ยังต่อบอลกันอยู่ เพื่อที่จะหาช่องเข้าไปทำให้แบบจะแจ้งครับ มันเปลี่ยนไปครับ คนดูก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าโค้ชมันคนละคนกันเข้าใจนะ โอเค โอเคนะ ตอนแรกผมคิดว่ากาเฟนเบิร์กเนี่ยน่าจะได้พัก โอ้ส่งลงครับ เพราะว่า ก็เห็นกาเฟนเบิร์กเล่นเมื่อวานนี้แล้วก็คงจะขาดไม่ได้แล้วแหละ และแหมอวตารเอนโดลงมา เก้าสอง เก้าสาม จะไปทำอะไรได้ กาเฟนเบิร์กก็แสดงให้เห็นอีกครั้งครับว่าถึงจะไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ แต่ในส่วนของการดักบอล การไปกับบอล การพลิกบอล แล้วก็ทะลุปุ้งปุ้งและการจ่ายเนี่ย มันเป็นสไตล์เขาจริงๆครับ โอ้โห นัดนี้ครับ คาเรนเซดอฟก็มาดูด้วย แล้วเขาก็ได้พูดคุยกับอาร์เนอร์ด้วย ผมได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์หลังเกมของอาร์เนอร์มา รู้สึกว่าเซดอฟก็จะชมกราเฟนแบร์กว่า เฮ้ย มิดฟิลด์คุณเจ๋งมากเลยอ่ะเขาต้องมีอนาคตที่ได้ไปอีกไกลแน่ เซดอฟนี่เขาเป็นตำนานของมิลานนะ เผื่อจะไม่รู้เป็นตำนานของ เอ ซี มิลาน คาเรนเซดอฟ ใครอีกอะมาโกวันแบทเซน แฟรงค์ไรการ์ดอะไรพวกเนี้ย อ่าเขาก็จะเป็นตำนานของมิลานเขาก็จะมาเชียร์มิลาน เออ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมเสียดายมากคือซาร่าครับ โอ้โห ยิงชนเสาไปสองครั้ง เราก็ยัง เชื่อกันอยู่อย่างทุกวันนี้ว่าซาร่ามีส่วนสำคัญกับลิเวอร์พูลตลอดไป ตลอดคือถ้ามีเขายังไงเขาก็ตั้งได้ลงเล่นเขาจะไม่โดน drop มันเป็นเขาเป็นคนเดียวเลยที่อาร์เนอร์ก็ไม่เคย drop เขานะสำหรับซาร่า ก็ถือว่าสุดยอดครับขาดไม่ได้จริงๆครับบอลที่ออกจากเท้าเขามันมีความหวังตลอดมันมีส่วนสำคัญตลอดการจ่ายการยิงแต่วันนี้ครับแหมลูดน่าจะบิดองศาลงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นประตูของซาร่าสักหนึ่งประตูก็ยังดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับซาร่าก็คือซาร่าครับสุดยอดมากครับ และอีกหนึ่งปัจจัยที่เราดีใจมากก็คืออาร์เนอร์สล็อตครับเขาเกิดเมื่อวันเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดเขาและลูกทีมก็ฉลองวันเกิดให้เขาโดยการชนะปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อสามครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเป็นการฉลองวันเกิดที่มีความสุขสุดๆเนาะ สำหรับตัวผมก็มีความสุขแฟนบอลมีความสุขและเขาเองจะไม่มีความสุขได้อย่างไรในเมื่อเขาเป็นเจ้าของวันเกิดและเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหรือเฮดโค้ช อ่ะเราไปดูคะแนนความสามารถของลิเวอร์พูลครับนักเตะแต่ละคนครับปีกแยกย่อยออกมาใครได้คะแนนอะไรเท่าไหร่กันบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับอลิสันเบเกอร์ครับได้หกคะแนนครับเปิดมาปุ๊บโดนยิงปั๊บแล้วหายวับไปจากเกม เมื่อบอลอยู่ในการครอบครองของลิเวอร์พูลแทบจะเป็นฝ่ายเดียวอยู่แล้วครับฉะนั้นครับเอ๊ะทำไมอลิสันได้คะแนนน้อยก็ไม่ได้รับบอลเลยจะได้คะแนนเยอะได้อย่างไรโคตาซิมิกาครับเจ็ดคะแนนครับได้ลงเป็นตัวจริงแทนแอนดรูโรเบร์ตสันครับแล้วหลุดจากตำแหน่งเปิดพื้นที่ของตัวเองโล่ง และเสียประตูอย่างรวดเร็วในนาทีที่สามที่สี่อะไรนะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีบทบาทของเกมครับและโผล่มาทีก็เปิดลูกเตะมุมให้ฟานไดมงเอาไปเจ็ดคะแนนครับ เวอร์จิลฟานไดครับแปดคะแนนครับไม่เด่นเท่า partner อย่างโกนาเต้แต่ก็เล่นอย่างสุขุมรอบคอบและสร้างความดีความชอบได้ไม่แพ้กันด้วยการเติมขึ้นไปโขกตุงตะข่ายครับพาหงแดงแซงนำ สองหนึ่ง และปิดเกมไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับ แถมปิดเกมของอัลเบโดโมราต้าอย่างเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบครับ โกนาเต้ครับก็แปดครับยืนตำแหน่งห่างไปนิดจนเข้าไม่ทันในลูกยิงของคริสเตียนพูลิซิชครับ มิลานขยับนำอย่างรวดเร็วครับหลังจากนั้นก็แก้ตัวได้สำเร็จหลุดขึ้นมาโหม่งประตูตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนัดนี้เลยครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเอาไปเจ็ดคะแนนครับยอดแม่นเป๊ะราวกับฟรีคิก ข้างเขตโทษที่เข้าหัวโกนาเต้เหมือนนัดกันมาครับเป็นประตูช่วยปลดล็อกความกดดันของทีมส่วนเกมรับก็เผชิญหน้ากับตัวเก่งอย่างราฟาเอลเรอัลได้อย่างไม่หวั่นไหวครับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์เจ็ดคะแนนครับวิ่งหน้าตั้งสุดชีวิตพยายามปิดทางพูลิซิชอ๋อ อลิสเตอร์นี่เองแต่ไม่สำเร็จครับมาช้าไปครับเพราะว่าซิมการ์ดหลุดตำแหน่งแต่ก็ครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยมจ่ายบอลได้อย่างสุดยอดครับ จากนั้นก็ถือว่ามีบทบาทกับเกมมากครับ ไรอันกาฟันบาครับเจ็ดครับพอๆกับแม็กอลิสเตอร์ครับคือนัดนี้ไม่ใช่คนที่โดดเด่นมากนักเล่นเกมจ่ายบอลเน้นตั้งรับช่วยคุมจังหวะแดนกลาง มากกว่าอย่างอื่นครับนัดนี้ครับโดมินิกโซบอสไลครับเจ็ดคะแนนครับวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่เหน็ดเหนื่อย จนผลิดดอกออกผลด้วยการยิงหนึ่งประตูครับจากการไหลให้มาจากโคดี้กากโปโอ้โหลูกนี้สวยจริงๆโก้จริงๆโคดี้กากโปครับแปดคะแนนโดนอัดหนักจากดาวิเดคาราเบียครับจนร้องจากในนาทีที่ยี่สิบสามครับแต่ยังไม่บาดเจ็บครับและโชคช่วยให้กลายเป็นฟรีคิกนำมาซึ่งประตูตีเสมอจากนั้นเล่นอย่างมั่นใจจนเอาชนะตัวประกบได้หลายครั้งจนกระทั่งทำได้หนึ่งแอสซิสต์ครับในสองประตู ในหนึ่งประตู จากประตู สามหนึ่ง ครับ เดียโก้โชต้าเอาไปหกคะแนนครับมีโอกาสเข้าไปยิงแล้วครับจากลูกที่แม็กอลิสเตอร์จ่ายให้แต่ก็ยิงไปติดเซฟของไมค์เมยองครับนัดนี้ไมค์เมยองเหนียวนะฮะลูกเลียดลูกอะไรเงี้ยกินเขายากครับแต่โจลูกโขกเข้าไปไมค์เมยองบอกกูไม่ไหวซะแล้ว แล้วก็โชต้าก็ ประสานงานกับเพื่อนอาจจะไม่แย่ครับแต่ก็ฉกฉวยโอกาสได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับเอาไปหกคะแนนส่วนโมเมดซาร่าครับเอาไปเจ็ดคะแนนครับ ดูวูบวาบเข้าที่เข้าทางกว่าเกมที่แล้วครับแต่ลูกยิงในกรอบเขตโทษในครึ่งแรกสองลูกนั้นชนคานทั้งสองลูกและก็ครึ่งหลังก็ ดูเงียบๆไปแต่ก็แปลกนะครับอาร์เนอร์ก็ไม่เปลี่ยนซาร่าคงอยากจะให้ซาร่าทำสถิติกับลิเวอร์พูลต่อไปครับและซาร่าก็มีความสำคัญกับลิเวอร์พูลครับเพราะว่าอยู่ในสนามมีโอกาสนิดเดียวก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ครับอ้าวเอาไปเจ็ดคะแนน ตัวสำรองครับดาวิสนูนเยสครับเอาไปหกคะแนนครับลงมาหลังจากสกอร์ขาดลอยไปแล้วทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเกมจนบอลมาไม่ค่อยถึงเขาครับ ก็ไม่เป็นไรครับนัดนี้ก็ลงมาเรียก match fitness ก่อนไม่เป็นไรนะเพราะว่า เรามีเกมให้เล่นอีกเยอะแยะบอลมัสอาจจะได้ลงก็ได้เพราะผมเป็นขวัญใจของดาวิสนูนเยสครับอีกหนึ่งคนครับหลุยส์ดีอาร์ครับแทนโคดี้กัปโปในนาทีที่หกสิบแปดครับลงมาพร้อมกับดาวิสนูนเยสครับเช่นเดียวกันครับก็สกอร์ขาดลอยไปแล้วก็ไม่ได้ลิเวอร์พูลไม่ได้โหมบุกหนักอะไรแค่ประคองตัวเล่นให้เวลาจบแค่นั้นเองครับส่วนอีกสามคนครับที่ได้ลงมาแต่ไม่มีคะแนนแล้วกันนะครับก็คือโจโกเมสครับลงมาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในนาทีที่แปดสิบ ก็เล่นให้จบๆไปอย่างที่สองคนนั้นลงมาครับ เฟลิโกเคียซ่าโอ้โหผมนี่รอดูมากเลยผมก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะลงมาช่วงกลางครึ่งหลังเพราะว่าอิตาลี ดินแดนบ้านเกิด ลีกที่คุ้นเคย ลีกที่เคยฉายแวว ลีกที่เคย เล่นแล้วมีค่าตัวเกือบร้อยล้านยูโร แต่ก็อาร์เนอร์เขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนทีมก็อย่างที่รู้ๆกันเขาอยู่เฟยนูร์ดเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนทีม แล้วก็ส่งมาซะนาทีที่ เก้าสิบสามโอ้โธ่จะดูเขาเล่นซะหน่อย ส่วนอีกหนึ่งคนครับวาตารุเอนโดครับลงมาครับเกือบฟาดปากกับเรอัลไปของหรืออับรามก็จำไม่ได้เหมือนคล้ายกันซะเหลือเกิน ก็ได้สัมผัสสัมผัสบางสองสามครั้งครับ เกมก็จบลงว้าย ไม่เป็นไรจ้ะเจอกับบอลสบัตขอให้ได้ลงแล้วกัน และนี่แหละครับคือเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปซานซิโร่และเอาชนะ เอซีมิลานได้ไปหนึ่งประตูต่อสามโดยได้ประตูจาก โกเตฟานไดและโซบอสไลครับนัดนี้คนที่โชว์ฟอร์มเข้าตาผมจริงๆครับ โคดิกักโปโอ้โหดีอาร์ตมีหนาวบอกเลย หนึ่งหนึ่งนะเอากักโปไม่อยู่ครับอ้าวดีอาร์ตไปได้กักโปก็ไปได้แถมจังหวะจบสุดท้ายเนี่ยคมๆเลยนะกักโปเนี่ย คือเขายิงไกลดีกว่าดีอาร์ต แต่ลูกทะลุทะลวงอ่ะดีอาร์ตมันก็ดู พลิ้วไหวกว่าแต่กักโปจะดูแบบออกแนวลูกแข็งแรงแข็งแรงในการหลบ คู่แข่ง พอๆกันครับฝั่งซ้ายครับโอ้โหกินกันยากกินกันยากกักโปกับ ดีอาร์สส่วนทางฝั่งขวาครับ เฟโกเคียซ่ากับโมเมดซาร่าก็อย่างที่รู้ๆกันครับซาร่าจองจ้ะส่วนหน้าเป้าโชต้านี่ถ้าไม่บาดเจ็บจริงๆนูนเยสก็คงจะได้ลงยากครับแต่ก็ต้องพักบ้างแล้วนะฮะเพราะว่าเล่นเก้าสิบนาทีมาอย่างยาวนานครับ ก็โอเคครับลิเวอร์พูลครับก็ประเดิมแชมเปี้ยนลีกแบบรูปแบบใหม่โดยการเอาชนะไปครับและเดี๋ยวผมจะเอาตารางขึ้นมาให้ดูครับผมได้เซฟตารางไว้แล้วตาราง หนึ่งถึงแปด ที่มีคะแนนนะ ต่ำกว่านั้นลงไปเดี๋ยวเขาแข่งกันวันนี้วันพฤหัสอีกและอาทิตย์หน้าก็เป็นพวกยูฟ่ายูโร ยูโรป้า แล้วก็อะไรอีกถ้วยหนึ่งอะอะไรอะเออ เขาสลับกันอาทิตย์อาทิตย์ละถ้วยอาทิตย์ละถ้วยเลยฮะเพราะฉะนั้นครับอาทิตย์นี้เป็นของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อังคารพุธพฤหัสรอดูได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูเอ้ยแอสตันวิลล่าก็โหดบุกไป ยิงดับยังบอยโอ้โห สี่ศูนย์ ยิงคาบ้านเขาเลยนะถือว่ายอดเยี่ยมถือว่ายอดเยี่ยมครับก็โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะ เอซีมิลานไปปีศาจแดงดำมันของหวานอยู่แล้วสวัสดีครับ